สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB and Camping ก็มีปืนสั้นแบลงกันมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กระบอกนี้เป็น งานของ RETAY นะครับ บริษัท RETAY ทำ blank gun แบบ Beretta 92 FS นะครับ เปิดกล่องออกมาในกล่องก็จะบุฟองน้ำ อย่างนี้เลยนะครับ แบบดี รุ่นนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่เป็น ตัวนั้นจะเป็นสีดำประกับด้ามไม้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสี เงินด้านประกับ พลาสติกสีดำนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ RETAY เหมือนเดิม คู่มือการใช้งาน ต่างๆ ชิ้นส่วนมีอะไรบ้าง ประมาณนี้ แล้วก็มีแมกกาซีนสำรองหนึ่งตัว แล้วก็ตัวปืน แค่นั้นเอง นะฮะในกล่อง มาดูที่ตัวปืนนะครับ สีนี้อย่างสวยเลยครับประกับด้ามสีดำตัดกับสีปืนนะครับ สีเงิน สีขาวนั่นเองนะฮะ ตัวปืนฝั่งซ้ายก็จะมีนี่นะครับ เป็นแบบ Beretta นะครับ Made in Italy ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น serial number ประจำปืนนะครับ คันบังคับตัวนี้คือคัน ปลดสไลด์นั่นเองเวลาจะถอดทำความสะอาดนะครับ ก็ให้บิดตัวนี้ลงมานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นคันค้างสไลด์ คันปลดล็อกสไลด์นะครับ เวลายิงกระสุนนัดสุดท้ายเสร็จสไลด์จะค้างอย่างนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนซองกระสุน หรือ ค้างเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนซองกระสุนเสร็จแล้วเราก็ปลด นี่แมกกาซีน ปลดสไลด์ ปลดคันปลดล็อกตรงนี้นะฮะ สไลด์ก็จะดันกลับไปด้านหน้า นะฮะ ตรงนี้เป็นคัน safe นะครับ กดลงมาจะเป็นการเข้า safe เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ เหนี่ยวไกวืดนะฮะ ถ้าปลดขึ้นไปก็เหนี่ยวไกได้ปกติ ปุ่มนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีน นะครับ ปลดแล้วแมกกาซีนจะเด้งพุ่งออกมาอย่างนี้นะฮะ ศูนย์ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ฝั่งขวาก็มีโลโก้ Beretta นะครับ นี่ แล้วก็มี RETAY นิดนึงสกรีนมานะครับ ถ้าไม่ชอบก็เอาออกได้นะครับ ให้เหลือแต่ Beretta นะครับ ฮะคัน safe ก็มีทั้งสองฝั่ง นะฮะ ด้านหน้าปืนก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในจะมีจุก กั้นไว้นะครับ จุกปรับแรงดัน นี่นะครับ blank gun จะ มีจุกทุกกระบอกนะครับ น้ำหนักปืนเดี๋ยวผมชั่งให้ดู น้ำหนักปืนเปล่า1กิโล 1,169 กรัมนะครับ1กิโล กับขีดกว่านิดๆนะครับ วิธีใช้งาน อันดับแรกปลดแมกกาซีนออกก่อนนะครับแมกกาซีนรุ่นนี้ บรรจุกระสุนได้15 นัดนะฮะ ปืนใหม่แมกกาซีนใหม่นี่จะ สปริงจะแข็งหน่อยนะครับ เวลา อัดเข้าเต็มนี่กดยากมากนะครับผมลองอัดดูแล้ว ด้านหน้าเขาเจาะรูอย่างนี้ไว้เพื่อบอก จำนวนกระสุนนะครับ ถ้ากระสุนมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าบรรจุ5นัด10นัด15นัดนะครับวิธีบรรจุก็ให้เอาก้นกระสุนมาไว้ตรง ช่องใหญ่ๆตรงนี้นะครับตรงนี้มันแคบใส่ลงไปไม่ได้นะฮะ ต้องเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็กด นี่นะครับการบรรจุกระสุนจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ผมใส่ดูคร่าวๆนะครับไม่ใส่หมดนะครับ <coughs> ประมาณนี้บรรจุกระสุนเสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไปในตัวปืน นี่ ดึงสไลด์ถอยหลัง ปล่อยสไลด์ นี่คือการ ปืนพร้อมยิงนะครับบรรจุกระสุนเข้ารังเพลิงแล้ว เช็ค ดึงสไลด์มานิดนึง นะฮะ เห็นปลอกทองเหลืองกระสุนนะครับ พร้อมยิง ถ้าไม่ยิงเข้า safe เหนี่ยวไกบืดนะฮะ ถ้ายิงก็ปลด safe เหนี่ยวไกได้เลยนะครับ ยิงเสร็จแล้วก็จะสลัดปลอกออกมาแบบนี้นะฮะ และสุดท้ายก็สไลด์จะค้างแบบนี้ นะครับ ทีนี้ยิงเสร็จแล้ว ปืนออโต้ ทุกกระบอกเนาะทั้ง ปืนจีนปืนแบงค์เนี่ย มันจะมีคราบเขม่า นะครับ ออโต้เราก็ต้องถอดออกมาล้างทุกครั้งที่ยิงนะครับถ้าจะให้ดี บางคน ยิงแล้วไม่ล้างขี้เกียจล้างอย่างนี้ ถ้าเป็นปืนจริงนะครับในลำกล้องก็จะ มีคราบเขม่าติดอยู่ แล้วมีคราบตะกั่วติดอยู่นะครับถ้ายิงกระสุนซ้อม ตะกั่วนี่มันจะดูดความชื้นเข้าไปในลำกล้อง ความชื้นลำกล้องโดนลำกล้องเป็นเหล็กนะ มันดูดความชื้นก็เป็นสนิมในอีก ทางที่ดียิงล้างทุกครั้งหลังยิงนะครับ แบงกันก็เหมือนกัน ถึง จะเป็นโลหะผสมแต่ก็ต้องล้างทำความสะอาดนะครับ เพื่อ ดูแลปืนของเราเอง อันดับแรกปลดแมกกาซีนเสร็จแล้วดึงสไลด์ นะครับตามองดูไม่มีกระสุนแน่ บิดคันตัวนี้ลงมานะครับ บิดลงมาแล้วก็กดฝั่งนี้มันจะนูนขึ้นมานิดนึง กดแล้วจะโผล่มาหยิบออกได้นะฮะ นี่ดึงสลักออกมา ดึงสไลด์ถอยหลัง ยกสไลด์ขึ้นแรงไว้ด้านหน้า นะครับ เทบูทตัวนี้ลง ชิ้นส่วนก็มีเท่านี้ 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น 5 ชิ้น แค่นี้เองนะครับ เวลาทำความสะอาดก็ใช้โซแนก หรือน้ำมัน ล้างนี่ฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดล้าง ใช้แปรงที่ฟันเก่าๆ ปัดเหมือนเดิม ปัดเศษคราบเขม่า พวกนี้ออกนะครับ ปัด หยอดน้ำมันข้น หล่อลื่นตรงที่มัน มี ชิ้นส่วนที่มัน ขยับเขยื้อนนะครับ นี่หยอดไปนิดนึง สไลด์ก็ฉีดน้ำมัน นะฮะ ฉีดแล้วก็ปัดคราบเศษเขม่าออกตรงหน้า นี่นะครับ มันจะมีคราบเขม่าติด เสร็จแล้วก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นนิดนึง ตรงร่องสไลด์นะครับ สปริงไกลอดก็หยอดนิดนึงครับ สักหน่อย วิธีประกอบกับ อันดับแรกนะครับ ให้เอาบูทตัวนี้เห็นร่องตัวนี้นะฮะ ใส่เข้าไปข้างใน ตรงข้างในจะมี ตัวล็อกเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปจะพอดีกัน นี่คือเข้าไปปกติแล้ว แล้วก็ใส่สปริงไกลอด เข้าไป จะมีรูนะครับ นี่ เข้าไปในลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็เอาสไลด์มา สวมเข้าไปอย่างนี้วิธีทวนวิธีเดิมนั่นเองนะครับ นี่ เสร็จแล้วช่องตัวนี้ มันทึบมันใส่สลักเข้าไปไม่ได้ เทคนิคมีนิดนึงนะครับ ให้รูดสไลด์ลงมา ตรงปลายไกลอดเนี่ยจะมีรูเห็นไหมครับ ให้เราไขควงเล็กๆ หรืออะไรก็ได้สอดเข้าไปในรูนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย ยกปืนมาอย่างนี้ นี่เห็นไหมรูก็จะว่างใส่สลักเข้าไปได้นะครับ นี่ แล้วก็ ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงก็ดึง ไขควงออก ปล่อยสไลด์ไปด้านหน้า แค่นี้เอง นี่ วิธีประกอบ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่ อย่างสวยเลยนะครับ รุ่นนี้เนาะ ถ้าใครสนใจที่ร้านก็มีจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ ทักข้อความเข้ามาคุยได้ที่เพจ BB and Camping นะครับ ภาษาไทย หรือจะโทรมาสอบถามโดยตรงก็ได้ที่เบอร์ 088-6504705 นะฮะ add ไลน์ก็ add ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test ยิงกัน นะฮะกระบอกนี้ ไป ครับผมทดสอบ Beretta 92 FS สีเงินด้านนะฮะ ตัวนี้เป็นงานของ RETAY แบงก์กันนะครับ